การเดินทางของ Talaria EP นี้ครับ เรามากันที่บ้านศาลา แต่การเดินทางครั้งนี้ครับ เราไม่ได้มาคนเดียว เรามาจอยทริปกับพี่ต้น 701 Moto Vlog และมีพี่ๆอีกหลายคนที่มาจากหลากหลายสถานที่ครับ แต่เป้าหมายของการเดินทางครั้งนี้เราจะเดินทางไปที่เดียวกัน นั่นก็คือท่าตาฝั่ง โดยการเดินทางครั้งนี้ครับ ผมจะเอา Talaria ลัดเลาะไปตามห้วยกลองคา ระยะทางไปกลับกว่า 30 กิโลเมตร และกลับมานอนสถานที่สำคัญที่มีเรื่องเล่ายาวนานนั่นก็คือ บ้านศาลากลางหุบเขาสารวิน จังหวัดแม่ฮ่องสอนครับ
วันนี้ไปไหนครับพี่ต้น
ยังไม่รู้เหมือนกัน <laughs> ไปท่าตาฝั่งครับ แต่ว่ารถบางคันอ่ะไปถึงแน่นอนแบบง่ายๆสบายๆเลย อย่างเช่น Talaria ไปถึงแน่นอนครับ Talaria เนี่ย สึกมองไมค์เป็นกล้องใช่จริงๆต้องมองตรงนู้นนะครับ
ใช่แล้ว
โอเค Talaria ไปถึงแน่ครับพวกรถใหญ่ๆเนี่ยก็ไปได้แต่มันจะเป็นความบันเทิงอีกรูปแบบหนึ่งคือทรมานบันเทิงฮะ ก็คือเดี๋ยวมันจะต้องเข็นต้องดึงต้องดันกัน ซึ่งมันก็สนุกไปอีกรูปแบบหนึ่งเพราะพี่เว้นชอบพี่เชษชอบดึงชอบดัน
เดี๋ยวก็รู้ <laughs> เดี๋ยวก็รู้ว่าจะเข็นกันจะขนาดไหน
โอ้โห
แต่ขับ Talaria สบาย
นี่ผู้มีประสบการณ์ก็เลยเปลี่ยนรถก่อน
เฉียบ <laughs> เขาเรียกว่ารู้แนว <laughs> เพราะเอาตัวใหญ่ไปเอเว่นตายแน่เลย ผมแม่งยืนไม่ถึง
โอเค ลุยครับ
กาป่า
นี่ฮะ Talaria ของเรา อันนี้ลายสู้เพื่อแม่ครับ แต่อันนี้ลาย 701 Special นะฮะ 701 ทำมาเพื่องานนี้โดยเฉพาะครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่บ้านศาลา เราจะไปลุยทริปกัน เดี๋ยวจะพาไปดูความสนุกวันนี้ครับว่าเส้นทางไอ้เจ้ารถพวกนี้มันไปได้ง่ายๆแน่นอน แต่ไปกับพี่ BM คันใหญ่ๆเนี่ยน่าจะสนุกสุดๆครับ
พร้อมออกเดินทางแล้วครับ
ลุยครับ โอเคครับ เริ่มการออกเดินทางได้ วันนี้แผนการคร่าวๆเนี่ยระยะทางไปกลับเนี่ยประมาณ 30 กิโลครับผม ก็ถือว่าเป็นระยะที่รถไฟฟ้าขี่ได้สบายๆครับ แล้วก็เดี๋ยวไปดูกันดีกว่าว่าเส้นทางรอบๆมันจะสวยขนาดไหน โอ้ อยากถ่าย
นี่แหละฮะสภาพเส้นทางส่วนใหญ่ในตลอดระยะทาง 16 กิโลเมตร โดยห้วยกองคาในฤดูกาลนี้ครับน้ำน้อยทำให้การขับขี่ไม่ยากจนเกินไป แต่ก็มีบางจังหวะครับที่เป็นหินลอย อาจจะมีช่วงที่ต้องระมัดระวังบ้างครับ
ช่วงแรกครับสอง เราจะขี่ผ่านน้ำเยอะมากที่แรกกะว่าไม่อยากให้รองเท้าผ้าใบเปียก ตอนนี้เรียบร้อยแล้วครับ แฉะยังกับ ลุยน้ำมาเต็มข้อเลยฮะเมื่อกี้ แต่ก็สนุกดีครับสภาพเส้นทางขี่เรื่อยๆสนุกมากมันเหมาะกับเป็นเส้นทางที่สำหรับแบบรถไฟฟ้าเนี่ยมือใหม่ๆมาสบายเลยครับเพราะว่ามันรถเป็นรถที่ขี่ง่ายมาก แล้วก็ลุยๆแบบสนุกๆโอ้ enjoy สุดๆ ตอนนี้เราเจอทางขาดครับจะต้องอ้อมไปอีกทางหนึ่ง
พี่ ลงไม่แย่ ห้อยตูดแค่นั้นเบรกหลังเบาๆเอาหน้าเราจบลงมาเลย
อันนี้จะเป็นจุดที่ ต้องลงทางชันประมาณหนึ่งฮะ เพราะว่าทางข้างหน้าตรงนี้เป็นทางขาดครับรถพวกใหญ่ๆแบบนี้ขี่ไม่ได้ครับมันแคบมาก นี่ก็เลยจะต้องลองลงทางตรงนี้ก่อน ข้างหน้ามีหินก้อนหนึ่ง โอเค ขี่มาแล้วเจอน้องหนึ่ง อันนี้พี่ต้น เดี๋ยว พี่ต้นกำลังจะบอกว่าขี่หลบหน่อย ก็เลยต้องไปลองดูครับ น้องจะมีปฏิกิริยายังไงโอเคหลบหน่อยนิดนึง
ระวังหน่อยต้นมันมีลูก
แม่มากับลูกนะฮะ ผ่านสบายๆ
ในอดีตครับเส้นทางนี้ถูกใช้โดยชุมชนท้องถิ่นสำหรับการเดินทางค้าขายระหว่างหมู่บ้านครับลักษณะเส้นทางจะเป็นทางออฟโรดที่ต้องข้ามลำห้วยถึงหลายครั้งทำให้การเดินทางครั้งนี้ค่อนข้างที่จะท้าทายสำหรับพวกเรามากๆครับ โดยในปัจจุบันครับเส้นทางนี้ได้รับความนิยมจากนักท่องเที่ยวที่ชอบการผจญภัยและการเดินทางแบบเราครับ เส้นทางนี้ดันเป็นหมุดหมายสำคัญของหลายคนที่ชื่นชอบการผจญภัยครับทั้งๆที่ไม่ได้มีวิวที่เห็นแล้วตราตรึงใจแต่ดันเป็นสถานที่ที่ให้ความหมายสำหรับนักเดินทางมากครับเป็นอีกสถานที่หนึ่งที่เราไม่จำเป็นต้องรีบไปถึงปลายทางเพราะเส้นทางตลอดระยะทาง 16 กิโลเมตรมีเส้นทางง่ายสลับยากทำให้รู้สึกสนุกตลอดทั้งการเดินทางครับ
ยกล้อเล่นดีกว่า อีกประมาณนิดเดียวจะถึงละ แต่ไม่รู้นิดเดียวใน Google Map อ่ะมันจะเป็นยังไง เดี๋ยวอีกนิดเดียวเราจะเดินทางไปถึงท่าตาฝั่งแล้วครับผม โอเค เดี๋ยวเราเดินทางไปกันต่อ สวยมากข้างๆ โหบรรยากาศ สุดยอด เดินทางมาประมาณชั่วโมงนี้นี่ก็เดินทางมาถึงนะครับ ว้าว สถานีตำรวจภูธรท่าตาฝั่งครับผม
ที่นี่เคยเอา Talaria มา test นะครับ เริ่มจากตรงจุดนี้เลย และเป็นจุดที่ทำให้ Talaria โด่งดังจนถึงทุกวันนี้ครับ
โอ้โห สุดยอด เงียบสงบครับ สงบจริงๆ เงียบปิดเลย เขาบอกว่าเมื่อกี้เจอ ลุงคนหนึ่งเขาบอกว่าเขาเป็นทหารพรานมา เขาบอกว่าขึ้นไปชมข้างบนสิ สุดยอด ขึ้นไปชมข้างบนสิ สถานีตำรวจภูธรท่าตาฝั่งตั้งอยู่ริมแม่น้ำสารวินในพื้นที่ท่าตาฝั่งจังหวัดแม่ฮ่องสอนครับ ก่อตั้งขึ้นเมื่อพ.ศ. 2444 ซึ่งตรงกับปลายรัชกาลที่ 5 โดยการก่อตั้งสถานีตำรวจแห่งนี้ครับมีวัตถุประสงค์ 2 อย่างนั่นก็คือ 1. เพื่อรักษาความปลอดภัยระหว่างชายแดนครับ เนื่องจากมีข้อบังคับห้ามก่อตั้งกองกำลังทหารประชิดชายแดน การจัดตั้งสถานีตำรวจจึงเป็นวิธีการรักษาความปลอดภัยแทนกองกำลังทหารครับ 2. เพื่อป้องกันการดูแลธุรกิจค้าไม้ครับ ซึ่งในช่วงเวลานั้นการค้าไม้ระหว่างไทยและพม่ามีความสำคัญมากๆ โดยใช้แม่น้ำสารวินเป็นเส้นทางขนส่งในการค้าไม้ การมีสถานีตำรวจแห่งนี้ในพื้นที่ก็เพื่อช่วยป้องกันปัญหาที่อาจเกิดขึ้นในระหว่างการขนส่งครับ
นี่ขนาดนั่งมานะครับยังขนาดนี้ เมื่อไหร่จะมา
ดูหน้าผม เดี๋ยวแผนต่อไปเราจะไปหาก๋วยเตี๋ยวกิน
ใช่แล้วเราจะกินก๋วยเตี๋ยวกัน
ที่ท่าตาฝั่ง
ก๋วยเตี๋ยวที่กอเซโล
กล้องสั่นเลยอย่างนี้เลย ขี่มานะฮะเรื่อยๆก็แบตเหลือใช้ประมาณ 40% เราได้มาหา ร้านค้าในหมู่บ้านเพื่อหาน้ำแซ่บๆกิน
เขาบอกให้ขึ้นมาทางฝั่งตรง เลยอนามัยแล้วก็เลี้ยวซ้ายไปฝั่งธงซ้ายนู้นนะ
แวะพักครับแวะพัก
ทุกคนมาอยู่ตรงนี้เพื่อ
มาทางไหนแล้วก็กลับทางนั้นฮะก็ เดี๋ยวเจอกัน ปลายทางเลยดีกว่า ขากลับมีกวนมาเพิ่มโอ้ย สนุกสนานครับ ลุย อันนี้คือหน้าของผมหลังจากที่จบทริปใครจะมาเส้นนี้นะครับกรุณาอย่าใส่หมวกครึ่งใบแบบผมตายแล้ว สุดๆโอเค แบตเตอรี่ของเรา เหลือ 24% คือเหลือๆครับเหลือๆแบบขี่แบบก็ขี่สนุกนะก็ขี่แบบมีความเร็วไม่ได้ช้าเลย ขี่ขากลับมาก็สนุกสนานเยี่ยมเดี๋ยวคืนนี้เราจะแคมปิ้งกันที่นี่นะฮะบ้านศาลาครับผม แล้วก็ เราจะทำอาหารกินกันเดี๋ยวจะพาไปดูว่าบรรยากาศตอนเย็นนั้นเป็นยังไง น่าจะดีเพราะว่าบรรยากาศตอนเช้าหนาวมากแต่ก็หมอกหนาสุดๆข้างบนนี้ก็น่าจะไม่ต่างกันเลย และนี่ก็คือช่วงเวลาค่ำคืนในการที่เราแคมปิ้งกันนะฮะ สนุกสนาน
Oh no no no
บรรยากาศในบ้านศาลาช่วงค่ำคืนที่แสนหนาวเหน็บแบบนี้ถ้ามาคนเดียวอาจจะทำให้ขนหัวลุกได้เพราะบรรยากาศที่มืดมิดบวกกับจิตปรุงแต่งและเรื่องเล่าที่หลากหลายครับแต่การมากับพี่ๆหลายๆคนกลับกลายเป็นความอบอุ่นและค่ำคืนที่น่าจดจำครับ
กินกันเลยนะครับ
ตอนนี้กี่โมงพี่
ตอนนี้ประมาณ
ไม่ประมาณดีดูรายการ
อ๋อ สองทุ่มสามสิบ
สองทุ่ม
การตัดขาดจากอินเทอร์เน็ตและตัดโลกภายนอกในชั่วข้ามคืนครับทำให้ผมเรียนรู้ว่ามิตรภาพตรงหน้าเป็นสิ่งที่สำคัญแค่ไหนและการเดินทางออกจากบ้านไม่ได้ทำให้เราได้เห็นบรรยากาศใหม่ๆเท่านั้นครับแต่เรายังได้พบเจอตัวเราเองในมุมมองใหม่ๆได้ด้วยเช่นกัน การเดินทางครั้งหน้าของ Talaria เราจะไปที่ไหนและเราจะได้พบเจออะไรใหม่ๆบ้างรอติดตามในการเดินทางครั้งต่อไป